เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำอาวุธเซต100ของอาชีพที่น่าสนใจกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะฮะโอเคต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมเวลามีกิจกรรมปั้นตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ยนอกจากคอร์สฟ้าที่เป็นที่ต้องการแล้วนะครับผมยังมีอีกอันนึงที่น่าสนใจเหมือนกันคือของที่ได้จากการแกะกล่องตอนเลเวล100นะครับผมคือคอร์สฟ้าเนี่ยแกะกล่องตอน80ใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือของที่มันแกะตอนเลเวล100นะครับผมซึ่งมันจะแยกกัน2ส่วนนะครับผมส่วนแรกคือเครื่องป้องกันนะฮะที่มันชื่อว่า Token Time Keeper นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องป้องกันที่โอเคเหมือนกันนะครับผมกับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นอาวุธที่ต้องไปรับกับ NPC นะครับคือรับได้ตอนเลเวล100นะครับผมคือแกะกล่องปุ๊บแล้วก็เดินไปรับกับ NPC ที่กลางพอนเตล่าได้เลยนะฮะซึ่ง NPC รับอาวุธนะครับผมก็จะอยู่ตรงน้ำพุของพอนเตล่านะครับข้างๆแถวที่ผมยืนนี่แหละนะฮะจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูของส่วนป้องกันก่อนแล้วกันนะครับผมเซต Token Time Keeper ที่ได้ตอนเลเวล100นะฮะได้จากกล่องเลเวล100นะครับเซตนี้จะประกอบด้วย4ชิ้นนะครับผมแต่ถึงเรียกว่าเซตแต่มันก็ไม่ต้องใส่ครบทุกชิ้นก็ได้นะครับผมมันแยกกันหมดนะฮะเริ่มกันที่รองเท้านะครับผมรองเท้าเนี่ยเพิ่ม Max HP 500นะครับเพิ่ม Max SP 100นะครับแล้วก็ลดไล่ 5% แล้วก็เพิ่มความเร็วในการฟื้นฟู HP SP 15% นะครับผมก็อันนี้คือถ้าใครแบบเอ้ยต้องการของ Regen SP อ่ะนะครับผมไม่มีตังค์ซื้อการ์ดไข่หมูหรืออะไรก็ว่าไปเนี่ยสามารถใช้นี้ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ลดไล่ถึง 5% นะครับอันนี้ค่อนข้างโอเคเหมือนกันแล้วก็อันนึงที่ดีมากของเซต100ก็คือหมวกนะครับผมหมวกเนี่ยมีคุณว่าในการเพิ่ม All Status บวก2นะครับ Max HP บวก500 Max SP บวก100นะครับแล้วก็ลดไล่ 5% ด้วยนะครับยังไม่พอนะฮะเมื่อทำการโจมตีกายภาพมีโอกาส 3% ที่จะดูด HP 3% จาก damage ที่ทำได้นะครับและเพิ่มขึ้นอีก 1% ทุกๆ3อัปเกรดนะครับผมไอ้ที่เพิ่มขึ้นมานี่คือไอ้ที่เพิ่มขึ้นมาคือความแรงในการดูดนะไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ติดนะครับผมดังนั้นก็อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ดีมากครับผมแล้วก็ยังไม่พอมีดูด SP ด้วยนะผมโอกาส 1% ที่จะดูด SP 1% ของ damage ที่ทำได้นะครับและทุกๆ4อัปเกรดนะครับผมจะดูด SP แรงขึ้นอีก 1% นะครับอันนี้แหละใครที่แบบไม่มีตังค์ซื้อไลเบิร์ดไม่มีตังค์ซื้อ rune hairband นะครับผมสามารถเอาหมวกนี้ไปบวก4ได้นะผมมันอาจจะไม่ได้ดีเท่า2อันนั้นนะครับผมแต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรมาดูดเลือดเลยนะครับอันนี้แหละเป็นของที่หลายๆคนต้องการกันนะผมเพราะมันเป็นของฟรีแล้วก็ตัวผ้าคลุมนะครับผมผ้าคลุมเนี่ยคล้ายๆกับผ้าคลุมเรดิกนะครับผมแต่จะลดการป้องกันเหลือแค่ 15% เท่านั้นนะครับผมแล้วเพิ่มฟรี20เพิ่ม Perfect Dodge อีก5แทนนะครับผมก็โอเคนะสำหรับใครที่แบบเอ้ยยังงบน้อยๆไม่มีตังค์ซื้อเรดิกอะไรอย่างเงี้ยผ้าคลุมนี้ก็โอเคนะครับส่วนโล่เนี่ยอันนี้อาจจะไม่ได้ใช้ทุกอาชีพนะครับผมแต่ก็พอถูไถได้นะครับผมลดการป้องกันธาตุ natural นะครับผม 15% ก็คือเหมือนป้องกันการโจมตีปกติเพิ่มขึ้น 15%นั่นเองครับผมแต่ปกติส่วนใหญ่ก็มีไม่กี่อาชีพหรอกที่มาใส่โล่นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญมากก็คือเซต Token Time ของเลเวล100เนี่ยสามารถฝากคลังได้นะครับผม แต่ตัวอาวุธมันไม่สามารถฝากได้นะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับผมโอเคมาถึงเรื่องอาวุธกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะแนะนำ5อาชีพที่ อาวุธเซต100มันค่อนข้างโอเคนะครับผมถ้าเทียบกับอาชีพอื่นๆนะฮะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับเริ่มกันที่อาชีพแรกนะครับผมคงไม่พ้นใครไปได้นอกจาก Ranger นะครับผมอาชีพลูกรักนะฮะเขามากับ Probation Ranger Crossbow นะครับผมมีความสามารถในการทำให้ Arrow Storm แรงขึ้น 20% นะครับและทุกๆ 10 เลเวลเนี่ย Attack เพิ่มขึ้น 6 นะฮะเรียกว่าโอ้ Attack สูงมากมหาศาลเลยทีเดียวนะครับยังไม่พอนะครับถ้าอาวุธนี้บวก7นะครับผมซึ่งปกติเวลารับกับ ABC แล้วอ่ะมันจะได้บวก7เลยด้วยนะครับผมเมื่ออาวุธนี้บวก7นะครับผมทุก1เลเวลของ Beast Bane นะครับผมไอ้ skill ตีสัตว์แรงขึ้นอ่ะจะทำให้การโจมตีระยะไกลแรงขึ้น 1% ด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าถ้าอัพ Beast Bane มา 10 นี่ก็คือ Arrow Storm แรงขึ้น 20 เปอร์ยิงไกลแรงขึ้นอีก 10 เปอร์นะครับผมถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมเวลาใส่อาวุธ Probation คู่กับเซต Token Time เนี่ย FPD แทบจะตัน 193 ทุกตัวเลยนะครับแบบแค่กด buff ยาเร่งนิดหน่อยเนี่ยก็ได้ 193 แบบไม่ยากแล้วนะครับดังนั้นก็อันนี้แหละครับผมก็เป็นหนึ่งในอาวุธที่ดีมากครับผมสำหรับสายฟรีนะผมโดยเฉพาะ Ranger เนี่ยไอ้ Probation Ranger Crossbow เนี่ยมันแรงพอๆกับ Big Crossbow เลยแต่ผมจำไม่ได้ว่าเป็น Big Crossbow บวก9หรืออะไรนะผมที่มันแรงกว่านะครับถือว่าเป็นอาวุธที่ดีมากนะครับผมใครที่แบบมีเวลานะครับผมอยากเก็บเลเวลให้มันถึงเลเวล100นี่ก็ลองเลยนะครับผม Ranger นี่ผมว่าก็เก็บเลเวลไม่ได้ยากมากนะฮะต่อมาครับผมอาชีพที่2นะครับผมก็คือกิโยตินนั่นเองนะครับ กิโยตินเนี่ยเขาจะได้ Probation Guillotine Kata นะครับผมความสามารถก็คือทำให้ Rolling Cutter แรงขึ้น 20% นะครับผมไอ้ Spinning Slash มันคือ Rolling Cutter นะครับผมแล้วก็ความสามารถก็คือเหมือนกับไอ้ตัว Crossbow เมื่อกี้แหละก็คือทุกๆ 10 base level จะเพิ่ม Attack 6 นะฮะและทุกๆ Kata Mastery 1 Level นะครับผมจะเพิ่มความเร็วในการโจมตี 1% นะครับผมเพิ่ม FPD 1% นั่นเองครับผมบอกเลยว่าแค่ใส่ Kata Probation กับ Set Token Time เนี่ย FPD 193 แบบทันทีนะครับผมคือทันทีเลยนะครับแค่กดยาเขียวอันเดียวด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นชุดที่ซอยมันมากนะครับผมแต่แลกมากับความเบาของมันนะครับผมคือบอกไว้ก่อนเลยว่ากาต้า Probation น่ะมันไม่เหมาะกับการตีปกติเท่าไหร่นะผมมันเบาถ้าเทียบกับกาต้าทองหรือว่ากาต้าพวกชาคลามอะไรพวกนี้นะครับผมกาต้า Probation จะเบามากในการตีธรรมดานะครับแต่มันจะแรงกว่าพวกนั้นตอนที่มัน Rolling Cutter ครับผมคือแรงมากอะแรงพอๆกับกาต้าตัวท็อปหลายๆตัวเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยกาต้าเนี้ยส่วนใหญ่คนเขาก็จะไม่ค่อยใส่งูดำกันหรอกครับจะไปใส่พวกม้าดำอะไรเงี้ยไปปั่นบอสอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยใส่แมงแดงด้วยนะผมเพราะแมงแดงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปใช้เป็นพวกกาต้าธนาทอสเลยนะผมเอาไว้ดูดเลือดจริงจังอันนี้มันมีแค่สล็อตเดียวไงมันดูดไม่ทันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ดีเหมือนกันก็คือกิโยตินนั่นเองของกาต้าสำหรับปั่นนะฮะปั่นจนร้องขอชีวิตเลยนะครับต่อมาครับผมอาชีพที่3นะครับผม Probation Mechanic Two Hand Axe นะครับผมหรือว่าขวานของอาชีพ Mechanic นั่นเองนะครับผมมีความสามารถในการ Axe Tornado แรงขึ้น 20% นะครับผมอย่างที่รู้กันว่า skill หากินของ Mechanic Level ต้นๆก็คือ Axe Tornado นั่นเองครับผมแล้วก็อีก skill ก็คือ Lava Flow นะครับผมแต่อันนี้มันไป support ตัว Axe Tornado ให้มันแรงขึ้นนะครับและที่สำคัญนะครับผมเมื่อบวก7นะครับผมทุกๆ skill Weaponry Research นะครับผมจะลด cooldown ของ skill Axe Tornado ลง 0.1 วิ หมายความว่าถ้าเราอัพ Vorpal Research เต็ม 10 นะครับผม เราจะลด cooldown Axe Tornado เหลือแค่ 1 วินาทีเท่านั้นนะครับผมเรียกว่าปั่นกันแบบหมุนหมุนหมุนติ้ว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 เลยทีเดียวนะครับซึ่งอันนี้ใครอยากดูก็สามารถไปดูได้ที่ช่องคุณหมีขาวไว้แบร์นะครับผมเขามีขวานนี้อยู่นะครับผมไปปั่นที่ NCT ได้แบบโอ้โหมันมากนะฮะมันเป็นของที่ทำให้เราใช้ Axe Tornado ได้แบบพลิ้วไหวมากนะครับผมปั่นกันรัวๆปั่นจนร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นอีก option หนึ่งที่ดีมากๆครับผมน่าจะเป็นขวานที่ทำให้เราปั่นได้อย่างดีที่สุดแล้วในตอนนี้นะผมจนกว่าจะมีขวานไอตัว Tornado Axe เข้ามานะครับผมอันนี้ใช้ได้ไปยาวๆเลยนะผมสำหรับสายปั่นขวานนะฮะต่อมาครับผมอาชีพที่ 4 ที่อาวุธเซต100ค่อนข้างดีก็คือ Shadow Chaser นั่นเองนะครับผมความสามารถมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่นะผมก็คือ M Attack บวก140 นะฮะ เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับผม 10%นะผมหรือว่าคิดง่ายก็คือเพิ่ม FD 10%นั่นเองนะครับ และทุกๆ1เลเวลของ Snatcher นะครับผมก็คือ skill ขโมยของนั่นแหละนะครับ ตี auto ขโมยของอ่ะนะครับผมจะได้ M Attack อีก 1%นะครับ คือด้วยความที่มีดเนี้ยเวลาใส่คู่กับเซต100นะครับผมมันจะทำให้เรา FD 193 ได้แบบชิลๆเลยอ่ะเผลอๆนี่ยังถือโล่เข้าไปอีกได้ด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่ค่อนข้างดีมากเลยครับผมแม้มันจะไม่ได้มีตัว support skill อะไรเลยก็ตามนะผมแต่มันมีข้อดีก็คือ M Attack 140 นะครับผมแล้วก็ตีเร็วมากนะฮะ แล้วยังมีสล็อตด้วยนะครับผมอันนี้ก็เหมาะมากสำหรับใครที่ต้องการ Shadow Chaser แบบของแน่นๆ FD 193 แบบเต็มๆนะครับผมโดยไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับผมอันนี้ก็เป็นอันที่ดีมากเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการเล่นสาย Auto Spell นะครับเขามีให้แต่มีดนะผมไม่มีธนูให้นะครับสำหรับ Shadow Chaser นะฮะอันสุดท้ายนะครับผมก็คือของ Archbishop นั่นเองนะครับผมคือหนังสือของ Archbishop เนี่ยมันมีความสามารถในการเพิ่ม M Attack 140 นะครับก็อาจจะดูแบบไม่อะไรเท่าไหร่นะครับผมก็มีของหลายอันที่เพิ่ม M Attack 140 ได้นะครับผมแต่มันมีความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีของ Double Life 20%นะครับผมทุกๆ 10 base level ก็จะเพิ่ม M Attack อีก 6 นะฮะยังไม่พอนะครับผมทุกๆ1 level ของไคลี่นะฮะเพิ่ม M Attack อีก 1% นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าสมุดนี้มันเหมาะกับสาย Auto Spell มากกว่าสาย support นั่นเองนะครับผมเหมาะกับสายโดรามัสด้วยนะครับผมเพราะมันไม่มีอะไรช่วยอโดรามัสเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยใครที่เป็นพีท Archbishop สาย Auto Spell นะผมแล้วอยากได้ FD 193 แบบชิวๆเนี่ยแนะนำให้เก็บเลเวลให้ถึง100ตอนช่วงกิจกรรมนะผมจะได้สมุดนี้มา Double Life ก็แรงนะผมตีก็เร็วนะครับดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ถ้า combo กับ Magical Feather ของเรานะผมบอกเลยว่าออกรัวๆนะครับผมเงินเนี่ยออกรัวๆนะฮะนอกจาก 5 อาชีพที่ผมแนะนำมาแล้วเนี่ยก็จะมีอีกหลายอันที่น่าสนใจนะผมแต่อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นของ Knight อย่างเงี้ยนะฮะของ Knight เนี่ยมันแค่เพิ่ม cri rate กับ cri damage อีกนิดหน่อยครับผมมันเลยแบบเฉยๆนะครับไม่ค่อยโดดเด่นมากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเท่าไหร่นะครับผมหรือว่าของ Genetic เงี้ยที่ได้เป็นกระบองเนี่ยนะครับผมแต่พอดีผมเคยไปลองแล้วมันแรงไม่ค่อยต่างจากเออเดย์เท่าไหร่เลยนะฮะดังนั้นผมก็เลยแบบก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการแนะนำ5อาวุธของเซตเลเวล100ที่น่าสนใจนะครับผมใครมีอันไหนเพิ่มเติมอยากจะมาแนะนำอยากจะเชิญชวนให้ลองไปเล่นดูก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube ก็เลยด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ